ได้ข่าวว่ากลัวเมีย
เมื่อก่อนนะเคยกลัวแต่เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว
เหรอ เฮ้ยมียาดีเหรอ
ได้เคล็ดลับมาจากเพื่อน
ฮะ
ลองใช้มาเช้านี้
เป็น
ได้เรื่องเลย
ได้เรื่องเลยเป็นไงวะ
เราธรรมดาเราจะเข้าไปนี่เราไม่กินเหล้านะไม่กินจริง
เข้าบ้านเนี่ยไม่กิน
ไม่กินแต่ข้างนอกกิน
ไม่ ข้างนอกกิน
แต่นี่เราใช้กฎใหม่เลยเพื่อนบอกให้ลองวิธีนี้รับรองเมียสยบ
แบบไหนวะ
ซื้อเหล้ามากักหนึ่ง
กักหนึ่ง
กระดกไว้สองอึกพอ
อ้าวทำไมกระดกน้อยอย่าง
เอ้าเหลือไว้พรมตามตัวไง
เฮ้ยไปพรมทำไม
ให้กินมันคุ้งไปเลย
อ๋อแบบให้ใครเดินผ่านใครแบบโอ้ยคนนี้แม่งเมาอย่างเป๊ะ
โอ้โหเมาออกตามขุมขนเลยว่ากัน
ฝาเหล้าขึ้นเลย
แล้วแกล้งเมาเข้าบ้านเลยนะ
แกล้งเมาเลย
เช้าอย่าเมาจริงนะ
เมาจริงเป็นไร
เมาจริงเดี๋ยวพลาด
สู้มันไม่ได้
ต้องแกล้งเมาด้วย
แกล้งเมา
เมาเข้าไปแล้วเดินยังไม่ต้องเข้านะ
ยังไม่ต้องเข้า
ยืนเกะกะเกะกะแถวหน้าบ้านก่อน มองไปนิดนึงข้างบนปิดไฟยังวะ ถ้ารู้ว่ายังไม่ปิดแสดงว่ามันรอแล้วแน่เดินยึกยักยึกยักนะเดี๋ยวเพิ่งเข้า
เดี๋ยวยัก
รอหมาสักตัวก่อนพอมีหมาเดินผ่านมาเตะหมาโชว์เมีย ให้มันคมไว้ก่อนไงเสร็จแล้วเรียกเลยไม่ต้องเปิดประตูเองเรียกเลย
เรียก
เรียกหมาเลยเรียกหมา
เรียกเมียดิ
เรียกเมียเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เมีย
มึงก็เรียกชื่อมันสิ
ก็บอกเรียกเมียให้รู้ว่ากูเนี่ยเรียกมึงนะไม่ได้เรียกคนอื่นคนอื่นอย่ามายุ่งนะเพราะบ้านชื่อมันซ้ำๆกันไง
เมียมึงชื่ออะไรเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย หัวกลับมาแล้วเว้ย เฮ้ยนี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยไฟเฟยไม่ปิดมึงไม่รู้จักช่วยผัวประหยัดหรือไง
ทำอะไร อีดอก โมโหแทนเพื่อนไอ้หาไม่รู้จักประหยัดไฟ
ไม่รู้จักประหยัดกันบ้างหรือไงวะยุคนี้มันยุค IMF เว้ยต้องช่วยกันประหยัดนะไฟต้องดับกันหน่อย
อีหาจิก
เฮ้ยไม่ต้องโมโหมากหรอก
มันกูเมียกู
รู้ก็โมโหแทนเพื่อน
เฮ้ย เมียกูอยู่กับมึงมา7 ปี
เป็นไง
มึงไม่เคยเอาอกเอาใจกูเลย
อีสันดาน
มึงด่ากูอย่างกับลูก
อีดิ
ต่อแต่นี้ไปนะถ้ามึงด่ากูสักคำเดียวนะกูจะเอาส้นตีนเนี่ยล้วงคอเข้าไปเตะตับแม่งเลย
กูจะ นี่ มันต้องให้ได้อย่างนี้
โอ้โห
เมียงว่าไงวะ
มันไม่อยู่หรอก